โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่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  จำไม่ได้อ่ะใครก็ได้ใครก็ได้ร้องแบบอยากจะทุก
โอ้มาเลยออกมาเลยได้แล้ว
ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเรากำลังจะอัดเพลง Move On แล้วคือตอนเนี้ย ตื่นเต้นมากคือไมค์ตัวเนี้ยคือได้ยินหมดนะไม่ว่าเสียงท้องร้องเสียงแค่แบบปากเปิดออกมาคือแบบในหูฟังคือได้ยินแบบชัดมากเดี๋ยวตอนวันนี้นะครับจะมาร้องเพลง Move On นะครับผมเดี๋ยวเราเรามาดูกันว่า จะเป็นยังไงบ้างคือตอนนี้คือตื่นเต้นมากแล้วก็แบบ หนาวลืมเสื้อกันหนาวมาเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเพลง Move On ของโฟล์คจะเป็นยังไงนะรอติดตามนะครับ ให้ได้เริ่มใหม่ ดีก็ยอมทนยื้อแค่ยอมยิ้มให้มัน ฉันแค่ต้องถอย ปล่อยเธอไป ถ้าจะ move on สักคนต้องท้อถอนใจ เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดก็ไม่กล้าก้มหน้าฝืนมันไว้ ฉันแค่ต้องถอยปล่อยเธอไป ถ้าจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป ให้ได้เริ่มใหม่
ทุกคนชอบยังครับ ถ้าชอบพี่เขาจะได้พอละ <laughs> ทุกคนตัดสินใจครับให้เวลาสามวิหนึ่งสองสาม <laughs> โอเค ผมโอเคป่ะ
ตอนนี้ก็อัดเสร็จแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปฟังเสียงของเราว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับตามมาตามมา เป็นยังไงบ้างครับผม
ดี
ก้มหน้าฝืนมันไว้
ไอ้เงี้ย
ฉันแค่ต้องถอย
auto-tune
สักคนต้องท้อถอนใจเจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดเสียงใครครับเนี่ย ฉันไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไหนแค่จะอวยพรจากนี้ให้นอนฝันดี สองสอง
สองมันดูหมดลมเนาะ
มันแบบ
นั้นต้องแยกนั้นต้องแยกจากสอง
ร้องรวมทั้งหมด รอบเดียวเองพี่
สอง
สี่สิบเอ็ดรอบเบาๆ
ติดแค่หนึ่งคำเดี๋ยวเข้าไปร้องใหม่อีกรอบ
หนึ่งสอง ตื่นเต้นเราจากกันแต่ยัง เธอไม่
เฮ้ย
โอเค ไป ลุย
ad-lib นิดหน่อย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ตอนนี้กำลังมาซ้อมร้องเพลงที่สองที่ต้องร้องเพลงแบบ feat กับพี่เบนซ์แต่คือตอนนี้ปัญหาคือพี่เบนซ์น่ะ โยนท่อนแรปไว้โฟ ซึ่งโฟกร้องได้แต่ว่าลิ้นมันจะแบบพันๆหน่อยคือมันต้องร้องแบบนี้มันจะบอกว่าไม่รู้ตอนนี้เธอนั้นจะทำอะไรอยู่ แต่ว่าฉันไม่ทำไม่เป็นอันทำอะไรเอาแต่คิดถึงเธอไปวันๆเธอก็คงไม่รู้อดีตวันหนึ่งสัปดาห์นั้นมีอยู่เจ็ดวันในหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบนาที แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยวินาทีคิดถึงเธอทุกทีเธอไม่รู้อดีตเธอไม่รู้อดีต เพลงนี้ฉันต้องรอด แค่จำว่าหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบนาที แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยวินาที คิดถึงเธอทุกที เธอไม่รู้อะดิเธอไม่รู้อะดิว่ามันยากขนาดไหน ขอลองซ้อมกับเพลงก่อน ซ้อมกับ backing track รู้ทำไมทุกครั้งที่ตื่นมาตอนเช้าสิ่งสิ่งแรกที่ฉันนั้นคิด The only thing I think about is you อาจจะฟังดูไม่ค่อยดี but it's true oh, oh, oh.
ไม่รู้ทำไมว่าทุกครั้งที่ตื่นมาตอนเช้าสิ่งสิ่งแรกที่ฉันนั้นคิด The only thing I think about is you วันพุธ
อันนี้เข้าเบอร์สองเลยก็ได้เนาะ
ต้องตื่นเช้าเดี๋ยวไปเจอตอนกลาง
ครับ
ในฮุกสุดท้ายเขาลองพร้อมกันน่าจะ easy อยู่
คืนก็ได้เดี๋ยวจะรอ เธออยู่ไหมเสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหม yeah อยากเจอทุกวันอยากเจอทุกวัน
ไม่รู้ตอนนี้เธอนั้นจะทำอะไรอยู่ yeah แต่ว่าฉันไม่ทำไม่เป็นอันทำอะไรเอาแต่คิดถึงเธอไปวันๆ yeah เธอก็คงไม่รู้อดีตวันหนึ่งสัปดาห์นั้นมีอยู่เจ็ดวันในหนึ่งวันมียี่สิบชั่วโมงวันที่ละสิบนาทีแปดหมื่นพันหกร้อยสี่วินาทีที่คิดถึงเธอที่เธอไม่รู้อดีตเธอไม่รู้อดีตเธอไม่รู้อดีตพี่ลองนี่เราสอนกันด้วย จันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาได้ไหมหรือวันพุธจะต้องตื่นเช้าเดี๋ยวไปจะตอนกลางคืนก็ได้เดี๋ยวจะรอ พฤหัสศุกร์เธออยู่ไหนเสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหม yeah
ได้ยินจากคอรัสคำว่าพฤหัสศุกร์เลย
อยากเจอทุกวันอยากเจอทุกวันอย่าพี่เบน
A few moments later.
It's come true.
อู้อู้
Oh
วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารหาได้ไหม
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday
วันพุธเธอต้องตื่นเช้าในวัน
ฮะ ฮะ
เออเดก็ได้ดู
ฮะ ยังไง
พฤหัสศุกร์เธออยู่ไหมเสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหม
ไม่อยู่ป่ะ ไม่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 
ทุกวันเจอทุกวัน
ไปเจอเอง
อ่า
Thank you very much.
อ่ะโฟล์คร้องไป เอ้าพี่ร้องก่อนหรือว่าโฟล์คร้องก่อน
เธอก็คงไม่รู้ว่าดีวันหนึ่งสัปดาห์นั้นมีอยู่เจ็ดวันในหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงพันสี่ร้อยสี่สิบนาทีปันมันหกพันสี่ร้อยวินาทีคิด ปันมันหกพันสี่ร้อยวินาที
อะไรประมาณนี้เดี๋ยวต้องเอาไปวางอีกที
ครับผมได้เลย ตอนนี้ทุกคนฝากความหวังไว้ ไม่ได้ฝากความหวังเลยนะ
เอ้ยดูกดดันนะเนี่ย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงพันสี่ร้อยสี่สิบนาที ไม่รู้ตอนนี้เธอนั้นจะทำอะไรอยู่ yeah แต่ว่าฉันไม่ทำไม่เป็นอันทำอะไรเอาแต่คิดถึงเธอไปวันๆ yeah เธอก็คงไม่รู้อดีตวันหนึ่งสัปดาห์นั้นมีอยู่เจ็ดวันในหนึ่งวันมียี่สิบชั่วโมงวันที่ละสิบนาทีปันเป็นพันหกร้อยสี่วินาทีที่คิดถึงเธอที่เธอไม่รู้อดีตเธอไม่รู้อดีตเธอไม่รู้อดีตพอใจมากๆครับ พี่สองบอกว่าแบบทำไมเสร็จเร็วขนาดนี้ ใช่ไหมพี่
ดูตาดิ
<laughs> พี่เก่งอ่ะ
เหรอไม่อันนี้เบสิกที่มันต้องทำเป็นนะผมว่า
เนาะ เฮ้ย
แบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอา หาเสียงหายใจกัน อะไรอย่างเงี้ยไปลองดู โอ้ยโอเคครับโอ้ย
เย้ แล้ววันนี้นะครับผมก็อัดเสียงเสร็จแล้ว บอกว่า เพราะมากไม่รู้ว่าเพราะจริงหรือเปล่า ต้องรอติดตามนะครับผมก็คือวันนี้คือแบบทุ่มเททั้งตัวและหัวใจแล้วก็เสียงอันน้อยนิดนิดของโฟล์คต้องรอติดตามนะครับ ถ้าฟังแล้วแบบไม่อินถ้าไม่ร้องไห้อะไม่ต้องมาคุยกันเลยนะอ่ะพี่เบนซ์ว่า
เพลงนี้ที่ทุกคนรอคอยนะครับเราสองคนมามาอะไร
มาอะไรอ่ะ
มาอะไร
มามาคลอส
นะมามา feat กันมา feat กันนะครับเบนกับโฟล์คนะครับกับ Wake Studio นะครับอยากให้ทุกคนได้รอฟังกันนะครับ รับรองว่าเพราะแน่นอนโฟล์คว่าเพราะหรือเปล่า
และนักร้องหลังกำแพงคือ
ไม่ใช่
คือโฟกกับพี่เบนเอง ต้องรอติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์พี่หมูมาแล้วครับ
<laughs>